สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีเมษนะคะ แม่หมอก็ปล่อยคลิปมาเป็นอันดับสุดท้ายสำหรับลัคนาราศีเมษนะคะ คลิปนี้ก็จะมาทำนายดวงนะคะไพ่ยิปซีนะคะ แล้วก็มีไพ่นางฟ้าไพ่ออราเคิลมาทำนายให้ด้วยนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็คลิปนี้ก็จะรวบยอดการทำนายตั้งแต่กรกฎาไปถึงสิงหาเลยนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ ในเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวแม่หมอขอเปิดไพ่ทำนายดวงให้คุณกันเลยนะคะ วันนี้ก็ดูแบบชิลๆกันไปนะคะสำหรับ คำทำนายไพ่ยิปซีของเรานะคะ คนลัคนาราศีเมษนะคะ ก็เรียกว่า ดวงดาวรู้สึกว่าดาวมฤตยูย้ายออกแล้วเนาะ แม่หมอก็มองว่าดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะ คนลัคนาราศีเมษเนี่ยนะคะ มฤตยูย้ายออกแล้ว แต่ว่าช่วงปลายปีเดี๋ยวเขาย้ายกลับไปลัคนาคุณอีกนะ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ช่วงปลายปลายปีนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราไปหยิบไพ่ให้คุณกันก่อนเลยนะคะ คุณจะได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ทำนายดวงกันนะคะ สำหรับไพ่ของคนลัคนาราศีเมษเดือนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เรามาดูไพ่ของคุณกันเลยนะคะ ใบแรกค่ะ อืม ใบแรกนี่ก็สองเหรียญเลยนะคะ สองเหรียญก็เรียกว่าถ้าเป็นการเงินมันตึงมือ มันแบบหมุนเงินนะคะ ช่วงนี้มีการหมุนเงิน มีการใช้เงิน กู้หนี้ยืมสินอะไรก็ได้นะ ถ้าเป็นเรื่องของการเงินของคุณนะคะ ก็รู้สึกว่าช่วงนี้การเงินก็อาจจะมี ปัญหาอุปสรรคได้ด้วยเหมือนกัน ให้ดูแลในเรื่องของการเงินดีๆนะคะ หรือว่าในช่วงนี้คุณจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องทำมากกว่า หนึ่งอย่างนะคะ หรือมีเรื่องให้คุณแบบ ลังเลตัดสินใจอะไรนี่แหละนะคะ มันเป็นเหมือนกับเราต้องทำอะไรให้มันสมดุลนะ ในช่วงนี้นะคะ เป็นไพ่ประจำตัวของคุณในเดือนนี้นะคะ ส่วนไพ่ประกบหน้าเป็นไพ่ใหญ่นะ The City ก็คือไพ่ Temperance นะคะ มันเหมือนกับเดือนนี้ของคุณต้องมีการ อ่าเรียกว่ารักษาสมดุลนะรักษาสมดุลในชีวิตนะคนลัคนาราศีเมษนะคะ ทำอะไรให้มัน balance นะคะอย่ามากอย่าน้อยเกินไปนะคะ ใบที่สามเนี่ยความคิด ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมีโอกาสที่คุณจะได้ไปเข้าสังคมสังสรรค์หรือกำลังมีแนวคิดความคิดที่อยากจะ เรียกว่า ซื้อบ้านซื้อรถก็ได้เหมือนกันนะคะหรือว่าอยากจะไป หาเพื่อนอะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันตำแหน่งที่สี่คนรักคู่ครองดีไหมดีนะ ตำแหน่งคนรักคู่ครองการงานนี่ดีนะคะ จะมีเรื่อง โชคลาภบางอย่างที่ได้จากเพศตรงข้ามด้วยนะคนลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนกรกฎาคมต่อเข้าสิงหานี้นะคะแต่ว่าถ้าใครที่เป็นคนโสดถ้าเจอเรื่องของความรักในช่วงนี้จะดีมากๆเลยนะ เป็นไพ่ราชินีถือเหรียญนะคะ ส่วนตำแหน่งที่ห้าจะเป็นไพ่ของอดีตที่ผ่านมานะคะเรื่องราวบางอย่างในชีวิตที่ผ่านมาของคุณมันมีเรื่องของความคิดมากนอนไม่หลับนะคะหรือมีโรคนอนไม่หลับนั่นเองนะคะ อนาคตนี่เป็นไพ่ High Priest ก็คือไพ่พระสังฆราชนะคะ มีโอกาสว่าแนวโน้มคุณจะได้ไปวัดนะไปวัดทำบุญนะคะคนลัคนาราศีเมษนะคะ อาจจะเข้าวัดเข้าวาทำบุญหรือว่าอนาคตมันจะมีคนที่มีความรู้ความสามารถมาช่วยนะ ทั้งเรื่องการงานแล้วก็เรื่อง คำแนะนำหลายๆอย่างนะคะอุปสรรคปัญหาจะเป็นไพ่ อัศวินถือถ้วยนะคะ คนเจ้าชงเจ้าชู้อะไรประมาณนี้อาจจะมีเข้ามานะนะคะก็ดูดีๆนะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ ตำแหน่งที่แปดค่ะ ตำแหน่งที่แปดก็เพื่อนฝูงสังคมนะคะก็จะมีการ พบปะสังคมเพื่อนฝูงเยอะด้วยในช่วงนี้นะคะติดต่อประสานงานกับคนทุกระดับชั้นนะคะ สำหรับในส่วนของเพื่อนฝูงรู้สึกว่าเขาจะรอคุณนะ เหมือนกับว่าคุณคุณนัดอะไรกับเพื่อนไว้ไหมเหมือนเขารอคอยคุณอยู่ เขาอยากให้คุณไปสังสรรค์ไป เที่ยวไปนู่นไปนี่หรือเปล่านะคะ ตำแหน่งที่เก้านี่เป็นจิตใจของเราลึกๆนะคะ มีความรู้สึกว่าคุณลัคนาราศีเมษกำลังมุ่งในเรื่องของ การสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตนะคะแล้วก็ไพ่สรุปโอ้โหดีนะคะเนี่ย เป็นไพ่ เมจิเชียนค่ะนะคะเรียกว่า จักรวาลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะคะ เปิดทางให้คุณในช่วงกรกฎาสิงหานี้นะคะไพ่นางฟ้าบอกว่า โอ้โหไพ่นางฟ้าก็บอกว่าเรื่องของการงานคุณดีนะเนี่ย นะคะเขาให้คุณเรียกว่า ให้คุณทำอะไรไปตามความคิดของคุณเลยคุณมีไอเดียอะไรในเรื่องของการงานอะไรประมาณนี้นะคะคุณทำไปเลยมันจะออกมาดีเป็นเรื่องของการประสบความสำเร็จอะไรประมาณนี้นะคะเป็นทิศทางที่ถูกต้องเป็นทิศทางที่จะนำไปสู่ความสำเร็จด้วยนะคะในเรื่องของการงานนะคะ ไพ่นางฟ้าออกมาบอกแบบนั้นนะ มีไอเดียอะไรใหม่ๆในเรื่องของการงานนะคะทำไปเลยนะคะไม่ต้องกลัวนะคะ ตามหน้าไพ่ของคุณก็ดีนะนะคะของคนลัคนาราศีเมษเนี่ยนะคะ มีข้อที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของบริวาร ระวังการเจ็บป่วยไม่ไม่สบายของบุตรบริวารหรือว่าสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ รวมทั้ง ตำแหน่งนี้เป็นอดีตของคุณไงที่ผ่านมาคุณมีโรคนอนไม่หลับไหมคนลัคนาราศีเมษ นอนไม่หลับเครียดคิดมากวิตกกังวลส่วนมากไพ่เก้าดาบอ่ะมันจะเป็นเรื่องของความคิดนะบางอย่างมันไม่มีอะไรเลย เราคิดไปเองล่วงหน้าทำให้จิตตกทำให้ฟุ้งซ่านนะคะไพ่บอกว่าอย่าไปคิดอะไรล่วงหน้าบางอย่างมันแบบ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเนี่ยตามหน้าไพ่ของคุณเนี่ยนะคะ มันดีด้วยนะคะบางคนบางท่านเครียดเรื่องของการเงินไหมนะคะ จริงๆเรื่องของการเงินมันมีเข้ามานะ มันเข้ามาจ่อรอแล้วแต่เราถ้าอยู่เฉยๆเราก็ไม่ได้นะ เราจะต้องเรียกว่ามีไอเดียมีความคิดและตั้งใจที่จะทำมาหากิน มันก็มีโอกาสที่จะได้ไงเหมือนไพ่นางฟ้าบอกคุณอะคุณต้องผุดไอเดียมาเลยคุณคิดอะไรได้คุณทำไปเลยเรื่องของการงานของคุณ มันจะนำไปสู่เรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ ไพ่การงานของคุณเดือนนี้ก็ดีด้วย เป็นไพ่ราชินีถือเหรียญนะคะ นะคะทำแล้วได้เงินทำแล้วได้ตังค์บางคนบางท่านได้เงินจากเพศตรงข้ามนะคะถ้าตำแหน่งนี้นะคะ ได้เงินจากเพศตรงข้ามหรือว่าจาก คนรักคู่ครองนะคะจากครอบครัวก็ได้เหมือนกันนะคะ เดือนนี้ขอให้ตั้งใจ ขอให้ตั้งใจจริงเพราะว่า The Magician ขึ้นมาแล้ว บางทีบางอย่างที่เราจับที่เราทำเราไม่เคยทำเราต้องลองทำดูมันอาจจะเปลี่ยนแปลงพลิกโอกาสของเรานะคะให้เป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยนะคะเพราะว่าไพ่ The Magician มันเหมือนกับเป็นไพ่ของอ่า ของโชคลาภของโอกาสมันส่วนมากมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของโอกาสนะคะไพ่ The Magician เนี่ยมันเหมือนเป็นเวทมนต์บางอย่าง นะคะ ที่จะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้เลยอะสำหรับคนลัคนาเมษเนาะ มฤตยูย้ายออกแล้วก็ จะมีเรื่องดีๆเข้ามาแหละแต่ว่า ปีนี้ ช่วงปีนี้ไปจนถึงปีหน้านะคะ ก็เรียกว่ายังต้องระวังในเรื่องของความรักอยู่นะ ความรักแล้วก็ความคิดของเรา เพราะว่าราหูทับลัคนา นะคะ แต่เรื่องงานคุณปังเปี้ยงปุริเย่นะคะ ปังเปี้ยงปุริเย่เรื่องของการงานนะคะ ยังมีดาวเสาร์เป็นเกษตรอยู่ไงนะคะ แต่ประเด็นคือหนึ่ง สอง สามเดือนเนี่ยมันจะมีเรื่องของดาวใหญ่ถอยหลังนะ พฤหัสถอยหลังนะคะ แล้วก็ ดาวการงานของคุณก็คือดาวเสาร์ถอยหลังด้วย บางทีคุณอาจจะได้อาจจะต้องนำโปรเจกต์เก่าๆมาทำงานเก่าๆอาจจะมีการกลับเอากลับเอามาทำใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับคนลัคนาเมษเนาะนะคะ แต่ดาวก็ยังเป็นเกษตรอยู่นะนะคะ อาจจะต้องมีการ รื้อของเก่ามาทำใหม่ได้เหมือนกันนะคะ ในช่วง ที่ดาวถอยหลังเนี่ยนะคะ กรกฎาสิงหาเนี่ยนะคะ ไปถึงกันยานู่นแหละนะคะ แต่ตามหน้าไพ่ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ของคุณดีนะคะ เรื่องของการเงิน การเงินเนี่ย ถ้าขยันนะได้นะ ถ้าใครขยันนะได้นะนะคะ แต่ว่า มันจะมีเรื่องของชีพจรลงเท้าด้วยแหละ ในเดือนนี้ของคุณจะเดินทางตลอด อยู่ไม่ติดที่ บางคนไปเที่ยวก็ได้นะคะ พัก ตากอากาศเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ บางคนก็อาจจะมีเรื่องของการเดินทาง งานบางอย่างของคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าในช่วงนี้นะคะ เราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยก็ได้เหมือนกันนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ ไพ่ขึ้นดีนะคะ เดือนนี้เนาะ ไพ่ขึ้นดีทั้งไพ่อนาคตนะคะ ไพ่ของคนรักคู่ครองนะคะ ไพ่โอกาสโชคลาภขึ้นมาด้วยนะคะ ก็ถือว่าโอเคค่ะ เดือนนี้เนาะ เพียงแต่ว่าเราอะ เรื่องของการเงินเนาะ บริหารจัดการดีๆ ถ้าพูดถึงเรื่องของการเงินอะ จริงๆมันมี มันสามารถที่จะหาเงินก้อนได้นะ ถ้าไพ่ราชินีขึ้น อยู่ข้างหลังแบบเนี้ยนะคะ มันมีโอกาสที่จะหาเงินก้อนได้นะ เพียงแต่เราเราต้องขยันนิดนึง นะคะ เราต้องขยันนิดนึง คนเมษนะคะ บางคนบางท่านช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการกู้หนี้ยืมสิน กู้หนี้ เอ่อ กู้ยืมเงินอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มีโอกาสได้สูงนะ ถ้าไพ่ขึ้นมาแบบเนี้ย ใครที่ไปกู้ยืมเงินแม่หมอก็ว่าได้นะ แต่เอามาแล้วต้องบริหารจัดการดีๆนะ เรื่องของการเงินสำหรับคนลัคนาเมษนะคะ ต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนลัคนาเมษดีไหม เดือนนี้ดีนะ เดือนนี้ดีนะจ๊ะ แต่ว่าที่ต้องระวังคือความคิด ความคิดที่ผ่านมาของเรามันเครียด มันนอนไม่หลับ มันมีเรื่องของความวิตกกังวลไหมนะคะ มันก็อาจจะส่งผลทำให้เรารู้สึกว่า อ่า ลังเลในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ จะบอกว่าถ้ามีใครที่เข้ามาในช่วงนี้สำหรับคนโสดลัคนาราศีเมษพูดคุยได้นะ นะคะ พูดคุยได้แต่ความสัมพันธ์มันก็ยังเรียกว่ายัง ยังไม่ถึงกับว่ามั่นคงนะคะยังมีการไปไปมาๆในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะหรือว่า บางคนบางท่านนะคะก็จะมีคนคบคนคุยมากกว่า หนึ่งคนก็ได้คุยหลายคนอะไรประมาณนี้นะคะ เรื่องของความสัมพันธ์คนโสดก็จะแนวๆนี้แต่ว่าถ้าเจอใครในช่วงนี้ก็เป็นคนที่แบบ มีฐานะนะมีทรัพย์สินอะไรประมาณนี้นะคะหรือว่าหาเงินเก่งนั่นแหละนะคะไพ่ราชินีขึ้นนะคะ ก็คนโสดพูดคุยไปได้นะคะ แต่ก็ระมัดระวังนิดนึงระมัดระวังจะเจอคนเจ้าชู้ด้วยเหมือนกัน นะคะเพราะว่าตำแหน่งที่เป็นปัญหาที่มาออกมาเนี่ยตำแหน่งที่เจ็ดเนี่ยจะเป็นอัศวินถือถ้วย อัศวินถือถ้วยนี่คนเจ้าชู้นะคะ คนเจ้าชู้คนแต่งตัวดีอะไรประมาณนี้นะคะแล้วไพ่สรุปก็เป็นไพ่ อ่าเรียกว่า The Magician มันก็อาจจะเจอคนที่หัวหมอนิดนึงนะคะเราก็อาจจะไม่ทันความคิดของเขาอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ ช่วงนี้คุณมีดาวราหูทับลัคนานะคะเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ต้อง มีสติให้มากๆนะคะอย่าไปลุ่มหลงมัวเมาใครมากๆในช่วงนี้ให้มีสติสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ รักได้แต่รักให้เป็นนะคะชอบได้แต่ก็ต้องชอบให้เป็นมีสตินะคะ ดูให้ออกว่าเขามายังไงนะคะอย่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัวนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ก็จะเป็นแนวแนวนี้นะคะ ในสถานะ คนมีคู่คนคุยคนที่มีแฟนแล้วนะเป็นยังไงนะคะเดือนนี้ดีนะ มีโอกาสที่คุณจะได้ไปเที่ยวกับคนรักคู่ครองนะคะไปพักตากอากาศกันอะไรประมาณนี้นะคะถ้าใครที่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนก็มีโอกาสที่จะชัดเจนได้มีโอกาสที่จะพาคนรักคู่ครองนะคะ ไปหาครอบครัวไปหาผู้หลักผู้ใหญ่แต่งงงแต่งงานมีโอกาสเหมือนกันนะคะแต่ว่าถามว่าช่วงนี้นะคะ ยังพร้อมกันไหมก็อาจจะยังไม่พร้อมแต่อนาคตน่ะ มันก็เริ่มจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าเป็นคนมีคู่นะคะ แต่ในอีกความหมายหนึ่งก็เรียกว่าคนรักคู่ครองของเราก็อาจจะ ขยันทำงานมากเกินไปก็ได้นะในเรื่องของความสัมพันธ์แบบ อาจจะไม่อาจจะไม่มีเวลาให้กันอะไรประมาณนี้แต่ดูๆแล้วนะ คนลัคนาราศีเมษอ่ะ กำลังมองในเรื่องของครอบครัวแล้วนะคะมองในเรื่องของการมีครอบครัวหาความมั่นคงให้กับชีวิตแล้วในช่วงนี้นะคะบางคนอยากมีลูก อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ เป็นช่วงเวลาดีๆของคุณเนาะคนลัคนาเมษ ไพ่ก็ขึ้นมาดีค่ะคนโสดก็มีโอกาสเจอคนดีๆแต่ว่า เจอแล้วก็ต้องดูดีๆคนโสดเนี่ยนะคะอย่าเพิ่งไปตกลงปรงใจรวดเร็วในช่วงที่ราหูทับลัค เพราะว่าบางทีบางคนบางท่านน่ะ พื้นดวงแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน อันนี้มันเป็นทายภาพรวมไง นะคะ ทายภาพรวมบางคนพื้นดวงเอ่อ ยังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้เจอเนื้อคู่อะไรประมาณเนี้ย ก็คุยคุยคบๆกันไปได้ดูในระยะยาวนะคะ เพราะว่าถ้าราหูทับลัคนาก็มีโอกาสที่คุณจะเจอคนที่มาแบบมาเร็วไปเร็ว เป็นแบบ อ่ามาแบบ ไม่จริงใจอะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้า หนึ่งถึงสอง เดือนเนี้ยดีนะ ถ้าเจอนะคะ แต่ก็ดูดูกันไปนะคะ แต่ดูเหมือนคนเมษอ่ะ จะมีคนคบคนคุยหลายคนนะ ถ้าดูจากหน้าไพ่นะคะ ก็คนโสดก็คุยไปได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นคน มีคู่มีแฟนแล้วนะคะ ก็อาจจะเรียกว่า อ่า เรียกว่าต้อง balance ในเรื่องของความสัมพันธ์ดีๆนะคะ รักษาสมดุลในเรื่องของความสัมพันธ์ดีๆนะคะ ระหว่างถ้าเราทำงาน เยอะเกินไปไหม ไม่มีเวลาดูแลคนรักไหมนะคะ เพราะว่าคนรักของคุณนะนั่งถือเหรียญอยู่นะ มีเงินแต่ว่าไม่มีเวลาให้กันอะไรประมาณเนี้ย พาคนรักไปเที่ยวไปตากอากาศนิดนึงนะ คนเมษนะคะ เดือนนี้ไม่มีอะไรให้ระวังนอกจากความคิดของเราที่จะคิดมากคิดเยอะแล้วก็เรื่องของบริวาร ระวังสุขภาพของบริวารสัตว์เลี้ยงของคุณนะ เดี๋ยวนี้นะคะ นอกนั้นไม่มีปัญหาอะไรนะคะ คนเมษค่ะ ดีค่ะนะคะ ในเดือนนี้ของคนลัคนาราศีเมษ ปล่อยคลิปมาเป็นอันดับสุดท้ายเลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ดูกันไปตั้งแต่กรกฎาไปสิงหาเลยนะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จากหน้าไพ่แล้วแม่หมอก็มองว่าดีเนาะ ดีหมดเลยนะคะ ตามหน้าไพ่ของคุณไพ่นางฟ้าก็ออกมาดีนะคะ ไพ่ยิปซีก็ออกมาดี ใครที่แบบ หางานทำอยู่นะคะ มีโอกาสได้งานค่ะ ช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มา มาให้การช่วยเหลือนะ ในอนาคตนะคะ ใครที่อยากจะไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็มีโอกาสนะ เดินเรื่องหรือยัง นะคะ ถ้ายังไม่เดินเรื่องไปเดินเรื่องได้เลยนะคะ เนี่ย The Magician ขึ้นมาแล้วไงนะคะ เรื่องของการงานของคุณดีนะ คุณเมษนะคะ อ่า ถ้าใครที่ดำเนินเรื่องอยู่จะไปเมืองนอกเมืองนอกอะไรประมาณนี้ ไปทำงานต่างประเทศก็ มีโอกาสที่จะได้ไปนะ ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนเนี้ยนะคะ เรียกว่าวีซ่งวีซ่าก็อาจจะออกมาเร็วๆนี้แหละเนาะ The Magician ขึ้นไพ่สรุปมาเป็นโอกาส โอกาสใหม่ๆนะคะ ที่คุณจะได้รับนะคะ ดีมากนะไพ่ The Magician เนี่ยนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาดีๆของคุณค่ะ คนลัคนาราศีเมษนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ บางคนบอกว่าไม่ตรงไม่ตรงเนี่ยมันไม่ตรงอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นการ ทายกว้างๆนะคะ ทายทั่วไปมันไม่ใช่ดวงเจาะจงเฉพาะคุณคนเดียวไงนะคะ ต้องเข้าใจนิดนึงเนาะนะคะ ถ้าอยากจะ ถามหรือว่าสอบถามในเรื่องของดวงส่วนตัวนะคะ ก็ทักแม่หมอเข้าไปใน Facebook ของแม่หมอ Harmony Horo นะคะ ก็ค่าครูแล้วแต่ศรัทธาเลยเนาะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ แต่ถ้าใครอยากดูดวงฟรีแบบไม่ต้องเสียค่าครู ก็ติดตามใน Facebook ของแม่หมอ Harmony Horo ช่วงที่แม่หมอมาไลฟ์สดนะคะ ก็ ขึ้นอยู่กับว่าว่างตอนไหนนะ ทุกคนนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าว่างตอนไหน ถ้าว่างก็จะมาไลฟ์สดให้ดูดวงให้ อ่า ฟรีๆเลยนะคะ แต่มันจะไม่เจาะลึกนะ มันไม่เจาะลึกเท่าดวง ดวงส่วนตัวนะคะ ก็ต้องขอบคุณลูกเพจ ทุกท่านนะคะ บางคนทัก inbox เข้ามาแล้วก็แบบ มาดูดวงส่วนตัวแล้วก็โอนค่าครูมานะคะ ทุกคนไม่ต้อง ทุกคนที่มาดูกับแม่หมอเนี่ยนะคะ ได้ทำบุญทุกคน เพราะว่าทุกบาททุกสตางค์นะคะ รายได้บางส่วนที่แม่หมอได้มาจากการดูดวงไพ่ยิปซีแม่หมอจะเอาไปทำบุญด้วยนะคะ ก็เรียกว่า อนุโมทนาบุญกับทุกคนที่เข้ามาดูดวงกับแม่หมอนะคะ ช่วงนี้ก็เปิดรับดูดวงแล้วนะคะ แต่ว่า มันก็จะมีดูดวงหลายแบบเนาะ ถ้าคุณสะดวก คอโทรคุยกับแม่หมออะไรประมาณนี้นะ ก็ได้นะคะ แล้วก็ ถ้าใครไม่สะดวกก็พิมพ์คำถามมา เดี๋ยวตอบกลับให้ ตรงไม่ตรงเนี่ยก็ ใช้วิจารณญาณในการดูด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบการทายไพ่เนาะ เราก็เอาแบบ ไป เรียกว่าไป ประยุกต์ใช้กับชีวิตของเรานะคะ มันอาจจะ เรียกว่าไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไง เราก็ดูชีวิตของเราด้วย แต่ว่าทิศทางของการทำนายไพ่ยิปซีก็คือว่า มาดูเป็นแนวทางนะคะ แล้วก็แม่หมอ แม่หมอเก็บค่าครูแบบ แล้วแต่ศรัทธาด้วยนะคะ บางคนบางท่านเข้ามาดูเข้ามาทักแชทดูดวงส่วนตัวไม่โอนค่าครูก็มีนะ นะ อันนี้ต้อง ต้องบอกนิดนึงว่า โดยธรรมเนียมแล้วมันก็ต้องมีค่าครูบ้าง คุณจะโอนเท่าไหร่ก็เรื่องของคุณ ห้าบาทสิบบาทแม่หมอไม่ว่าเลย แต่ว่าถ้าไม่โอนเลยเนี่ยก็ต้อง ขอบอกนิดนึงว่า อ่า เรื่องของ เจ้ากรรมนายเวรเนาะ ถ้าแม่หมอไปเปิดดวงให้คุณแล้วเนี่ย ต้องแจ้งเจ้ากรรมนายเวรของ ท่านนั้นด้วยนะคะ ว่าแม่หมอแจ้งแล้วนะว่าแม่หมอมีค่าครูในเมื่อเขาไม่ จ่ายค่าครูเนี่ยนะคะ แม่หมอดูให้แล้วเนี่ย ก็ ห้ามมาตามแม่หมอนะ ห้ามมายุ่งกับแม่หมอนะคะ นะคะ เราแจ้งไปแล้ว แจ้งเลขบัญชีไปแล้วด้วย แต่เขาไม่โอนเนี่ยนะคะ ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าแม่หมอก็เคยเจอเหมือนกัน เคยดูดวงให้ฟรีแบบไม่คิดค่าครูอะโดนนะ โดนนะทุกคน เจอมาตามเลยนะคะ นี่แบบบางทีก็ไม่ไปอยากไม่อยากยุ่งเกี่ยวยุ่งเกี่ยวกับกรรมของใครนะ บางทีบางคนอ่ะเข้ามาดูดวงส่วนตัว ถ้าเปิดได้ก็คือเปิดนะ ถ้าเปิดไม่ได้ก็คือหยุดตรงนั้นเลยนะคะทุกคน เพราะว่า เจ้ากรรมนายเวรเขาแรงอย่างเงี้ย เราก็แบบ ไม่กล้าที่จะไปอันนี้หรอก ไม่กล้าที่จะไปดูให้หรอกนะ จริงๆ ขนาดพระเกจิดังๆ เขายังไม่ยุ่งเรื่องกรรมของใครเลยนะ เพราะว่ามัน มันแก้ไม่ได้ค่ะ กรรมใครกรรมมัน ยิ่งถ้าเป็นกรรมหนักๆอ่ะ คุณต้องแก้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ มันแก้ให้คนอื่นแก้ไม่ได้ ถ้าเป็นเรื่องของเวรกรรม นะคะ ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ สิ่งที่จะช่วยทุเลาเบาบางได้ก็คือเรื่องของตัวเรานี่แหละนะคะ เรียกว่าทำดีมันจะทำให้เราเวรกรรมของเรามันทุเลาเบาบางลงนะคะ รักษาศีลห้าให้ได้นะคะ และก็ต้อง เรียกว่าตั้งใจจริงที่จะแก้ไขสิ่งที่มันผิดพลาด ในอดีตหรือว่าเวรกรรมของเรา ในภพชาติทั้งอดีตและปัจจุบันประมาณนี้นะคะทุกคนนะคะ ก็อยากให้เข้าใจตรงนี้เนาะนะคะ ก็คลิปนี้แม่หมอก็ต้อง ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมไปติดตามเพจ Facebook ให้แม่หมอด้วยนะคะ วันนี้แม่หมอก็ ขอลาทุกคนไปก่อนค่ะ ทุกขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ